สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวกนกวรรณบุญทูบนะคะ แล้วก็
ดิฉันนางสาวสุราชินีช้างไผ่ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวรัชนีอยู่สุขค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเกมเกี่ยวกับศัพท์บัญชีนะคะ ซึ่งนี่ก็คือ item ในเกมของเรา ชื่อเกมว่า มาริโอ๋ นะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเกมของเราเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามดูนะคะ
อื้อหือเธอโดนสิ
ค่ะ วันนี้เกมของพวกเราเป็นยังไงบ้างคะ ใครชนะเอ่ย คุณสุธาสินีช้างไผ่นะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากคำศัพท์เกี่ยวคำศัพท์บัญชีของพวกเราไว้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ